สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับกับช่องรัตดาชาแนลนะคะ วันนี้แอดมีข่าวมาแจ้งนะคะท่านผู้ชมยังไปไม่ถึงไม่กี่วันเลยนะคะอันปิดรับเลขเต็มแล้วค่ะท่านผู้ชมมีเลขอะไรบ้างท่านผู้ชมมาดูนะคะ เจ็ดหกสอง ห้าหกเจ็ด เก้าเจ็ดห้า แปดหกเจ็ด หกเจ็ด เจ็ดหก แปดห้าห้าแปด เจ็ดห้าห้าเจ็ด สี่ห้าห้าสี่สองหกหกสองนะคะงวดวันที่สิบหกเดือนหก หกสี่ค่ะ อั้นจ่ายครึ่งเดียว หกเจ็ดสามตรงโต๊ดหกหางจ่ายครึ่งเดียวค่ะบนล่างไปกลับจ่ายครึ่งเดียวหกเจ็ด เจ็ดสาม หกสาม เจ็ดห้า แปดห้าค่ะหกเจ็ดก็คือเลขแม่น้ำหนึ่งนะคะ วันนี้แอดมีแนวทางหลายสำนักหลายอาจารย์นะคะมาฝากท่านผู้ชมมีอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองหนุ่มนาว่าเจาะใจลุงหวังแอดทุยนะคะ ต้อยบ้านนาเจ้าของ เก้าเจ็ดสอง ตรงๆนะคะท่านผู้ชมเรามาตามกันเลยค่ะงวดนี้ก็ให้มาแล้วค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปชมแนวทางกันเลยนะคะท่านผู้ชม เรามาประเดิมกันที่แนวทางของราศีสิงห์นะคะมีสองแนวทางด้วยกันค่ะรัฐบาลไทยวันที่สิบหกเดือนสี่ หกสี่ชุดสามตัวนะคะ สี่เก้าแปด เก้าแปด เก้าสี่ แปดสี่ค่ะ เจ็ดแปดห้า แปดห้า เจ็ดห้า และเจ็ดหกนะคะสู้ไปด้วยกันค่ะขอขอบคุณ แนวทางราศีสิงห์ด้วยค่ะ เรามาตามต่อกันที่แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ค่ะสิบเลขขายดีนะคะ สี่สาม หนึ่งสาม สองเก้า แปดห้า สองหก หกสี่ สองแปด หกเก้า หกแปด สี่แปดนะคะขอขอบคุณแนวทางแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ด้วยค่ะ ตามต่อกันที่อาจารย์สอเมืองชัยนะคะท่านผู้ชม วิ่งล่างที่เจ็ดนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก ตัวเน้นคือ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก นะคะท่านผู้ชม อั้นไปแล้วค่ะ เจ็ดหก นะคะ ไม่รู้จะซื้อเลขไหนนะคะท่านผู้ชม อั้นตั้งแต่ต้นงวดเลยค่ะท่านผู้ชม ขอขอบคุณแนวทางอาจารย์สอเมืองชัยด้วยนะคะ เรามาต่อกันเลยค่ะ แอด เจ อาร์ นะคะ รัฐบาลไทยวันที่ สิบหก เดือน หก หกสี่ สอง ตัวล่างค่ะ สี่สาม สี่ห้า สี่เก้า เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดเก้า แปดสาม แปดห้า แปดเก้า นะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ งวดที่ผ่านมาก็เข้านะคะท่านผู้ชม ตามต่อกันที่ดูซิเจ็ดจะมาอีกไหมนะคะ รู้สึกว่าวิ่งเจ็ดจะมาแรงอีกเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม สิบหก มิถุนายน ชุดสามตัวค่ะ เจ็ดสองสี่ สามหกเจ็ด สองสี่ หกเจ็ด และ สามหก ค่ะ รอดูนะครับว่าเจ็ดจะมาไหม ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนี่ยังไม่หลุดสักงวดนะคะ แต่อาจารย์ตัดหลุดเฉยๆค่ะท่านผู้ชมมาดูชุดเต็มก่อนนะคะ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าหก เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก สี่ศูนย์ สี่สาม สี่สี่ สี่หก สามศูนย์ สามสาม สามสี่ แล้วก็ สามหก นะคะ สิบหก ชุดกำลังดีค่ะ มาดูชุดล่างเน้นๆสามหางนะคะ เจ็ดสี่ สี่หก เจ็ดหก ค่ะ ต่อกันที่ชุดตัดบนล่างหกหางด้วยกันนะคะ เก้าสอง เก้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าสอง หกสี่ และ หกเจ็ด ค่ะ หากชื่นชอบก็อย่าลืมจดไว้นะคะท่านผู้ชม ดูจากชุดเต็มก็ได้นะคะ หากไม่ชอบชุดที่อาจารย์ตัดค่ะ เพราะอาจารย์ตัดพลาดมาน่าจะ สองสาม งวดแล้วนะคะท่านผู้ชม แต่แนวทางของอาจารย์ลือลั่นเข้าทุกงวดค่ะ ขอขอบคุณแนวทางด้วยค่ะ ตามต่อกันเลยค่ะ หนุ่มนาว่าเลขวัดดวงนะคะ สองเจ็ด เจ็ดเจ็ด แปดเจ็ด สามตัวนะคะ แปดสองเจ็ด สองแปดเจ็ด ค่ะ ตามต่อกันที่แอดใบฟ้าแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ชุดสามตัวสามหางเน้นๆค่ะ แปดเจ็ดห้า ห้าเก้าแปด แปดเก้าเจ็ด นะคะ ชุดสองตัวค่ะ เจ็ดห้า แปดห้า เก้าห้า แปดเจ็ด เก้าเจ็ด และ เก้าแปด นะคะ ขอให้โชคดีรวยๆค่ะ ขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยนะคะ ตามต่อกันที่แนวทางแอดละเด่นนะคะ ชุดสองตัวล่างค่ะ สามห้า สามหก สามแปด สี่ห้า สี่หก สี่แปด ห้าห้า ห้าหก ห้าแปด หกห้า หกหก หกแปด นะคะ ตามต่อกันที่เลขเจาะใจลุงหวังนะคะ ให้เด่นที่เจ็ดค่ะ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หกสอง หกสี่ หกห้า หกเจ็ด นะคะ ชุดขุมทรัพย์ชุดสามตัวค่ะหางเดียวนะคะหกเจ็ดสี่ค่ะขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยค่ะ เรามาตามต่อกันที่อาจารย์ทุยนะคะสิบหกมิถุนาหกสี่เด่นบนที่แปดนะคะแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะชุดสามตัวค่ะ สี่แปดเก้า สี่แปดหก สองห้าแปดนะคะตามต่อที่เด่นล่างที่ห้าค่ะ ห้าแปด หกห้า และห้าห้าค่ะแนวทางนี้ไม่ตรงกับเลขดังนะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมจดหรือแคปไว้นะคะจะได้ไม่พลาดค่ะ มาต่อกันเลยค่ะแนวทางของปากกาดำนะคะล่างสิบหกมิถุนาหกสี่ค่ะเจ็ดห้า ห้าแปด เจ็ดหกนะคะซึ่งตรงกับเลขอั้นหมดแล้วค่ะ ตามต่อกันที่อาจารย์กรุยเซาะกาวนะคะเน้นให้แล้วค่ะสามตัวมีทั้งหมดสี่หางค่ะ แปดห้าเก้า ห้าแปดเก้า ห้าแปดแปด สี่แปดเก้านะคะสองตัวค่ะสามหางด้วยกันนะคะแปดเก้า แปดห้า และเก้าสี่ค่ะเน้นที่แปดนะคะขอขอบคุณทั้งสองแนวทางด้วยค่ะ เอามาต่อกันเลยค่ะแนวทางของพระโต้งนะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าค่ะท่านผู้ชม สามห้าหนึ่ง หกกลับนะคะชุดสามตัวเน้นๆค่ะล่างค่ะเจ็ดห้าเน้นๆค่ะ ตัวรองเจ็ดหกนะคะตามต่อกันที่สิบล่างให้เด่นที่เจ็ดค่ะ เจ็ดห้า เจ็ดหกนะคะท่านผู้ชมงวดนี้แอดอ่านแนวทางไม่สนุกเลยค่ะเพราะอ่านไปก็เจอแต่เลขอั้นค่ะท่านผู้ชม แอดอะชอบเจ็ดแอดคิดว่าเจ็ดน่าจะอยู่นะคะท่านผู้ชม ต่อกันที่แล้วแต่ดวงของต้อยบ้านนานะคะงวดที่ผ่านมาก็เข้าที่เก้าสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองนะคะท่านผู้ชมตามต่องวดนี้ค่ะสิบหกมิถุนาค่ะบนให้เด่นที่ห้าและแปดนะคะ เก้าแปดสี่ สามห้าแปด เก้าแปดห้า สองห้าเก้านะคะชุดสองตัวค่ะ เก้าสี่ สี่แปด สามห้า ห้าแปด เก้าแปด แปดห้า สองห้า ห้าเก้า เก้าเจ็ดแล้วแต่ดวงนะคะขอขอบคุณทุกอาจารย์ทุกสำนักที่แบ่งปันแนวทางเด็ดๆแบบนี้มาให้ทางช่องนะคะแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่แนวทางเด็ดๆปังๆนะคะสวัสดีค่ะ